ทอห้าชื่อนี้มีความหมาย เราหญิงชายเยาวชนทุกคนรู้จัก
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของคุณครูพบกันอีกครั้งแล้วนะคะกับวิชาเห็นหน้าคุณครูก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นวิชาภาษาไทยนะคะคุณครูกนิกาขันตีและคุณครูศิรพรดอนจันโคตรคุณครูดอกไม้นะคะดูวันนี้คุณครูมาในลุคไหนเมื่อวานเป็นนางฟ้าวันนี้เป็นแม่มดนะคะวันนี้แม่มดจะมาเฉลยแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้าที่เก้าถึงหน้าที่สิบเอ็ดนะคะที่เราเรียนไปเมื่อวานนี้แล้วครูก็สั่งให้ทำแบบฝึกหัดใช่ไหมคะพร้อมหรือยังก่อนเรียนทบทวนบทเรียนก่อนนะคะเรื่องแต่เด็กซื่อไว้เป็นเรื่องราวของเด็กหญิงอะไรนะคะเด็กหญิงตุ๊กตาคงไม่ใช่นะคะเด็กหญิงชามาเด็กหญิงชามาเขาเป็นเด็กที่มีกิริยาวาจาสุภาพเรียบร้อยน่ารักเขามีความคิดอย่างหนึ่งว่าเขาจะนำขยะรีไซเคิลมาขายเพื่อหารายได้ให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนขยะรีไซเคิลคืออะไรก็คือขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เช่นถุงพลาสติกขวดน้ำอัดลมขวดน้ำนะคะแบบนี้แล้วชามาก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นกับชามาคือชามาอยากได้ตุ๊กตาอยากได้ตุ๊กตาแต่คุณแม่ไม่ซื้อให้คุณแม่ไม่ซื้อให้จะทำอย่างไรคุณแม่บอกให้เก็บเงินเองแต่เมื่อเราอยากได้แต่เราไม่ได้มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือชามาเห็นเงินที่ขายขยะได้ชามาจึงยักยอกมาเป็นของตนเองโดยเก็บไว้ในพุ่มเข็มใช่ไหมคะก้อนอิฐทับไว้ชามาก็มีความคิดอยู่สองอย่างคิดดีคิดชั่วดีชั่วดีชั่วดีชั่วอันไหนจะชนะคะสุดท้ายความคิดชั่วชนะชามาก็คือชามาก็เลยยักยอกเงินเพื่อนไปสองร้อยบาทแต่เมื่อได้เงินแล้วชามาไม่ได้ไปซื้อตุ๊กตาเลยชามามีแต่ความทุกข์ทุกข์เพราะรู้อยู่เต็มอกว่าตัวเองยักยอกเงินของส่วนรวมสุดท้ายชามาเลยทำยังไงคะไปสารภาพกับคุณครูสุมนาว่าได้นำเงินของเพื่อนไปสองร้อยบาทนี่คือความดีของชามานะคะกล้าทำก็ต้องกล้ารับเป็นลูกผู้ชายและลูกผู้หญิงพอนะคะนักเรียนก็เช่นเดียวกันมาดูเฉลยแบบฝึกหัดของเรานักเรียนทำแล้วใช่ไหมคะตรวจดูตามคุณครูด้วยถูกหรือเปล่ามาดูข้อที่หนึ่ง แอนแอนเรามาเริ่มเฉลยข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ เราต้องอ่านโจทย์ก่อนทุกครั้งในการทำแบบฝึกหัดเพราะมิฉะนั้นเราจะตอบผิดค่ะอ่านไปพร้อมๆกันนะคะข้อที่หนึ่ง เพื่อนๆและครูชมความคิดอันชาญฉลาดของชามาในเรื่องใด โจทย์ถามกี่ข้อคะ หนึ่งข้อ ความคิดอันชาญฉลาดของชามาในเรื่องใด ใครที่หาคำตอบไม่ได้ไปดูในหนังสือ ภาษาพาทีหน้าที่สิบแปดนะคะมีคำตอบแน่นอนนักเรียนตอบว่ายังไงกันบ้างเอ่ยอ่ามาดูคำตอบกันค่ะ ก็คือความคิดอันชาญฉลาดของชามาก็คือฉลออาดอฉลาดความคิดอันชาญฉลาดของชามาก็คือ การ ทำกิจกรรมเพื่อส่วนรวมคือการนำขยะรีไซเคิลไป ขายนั่นเองนักเรียนทำถูกไหมคะข้อหนึ่งถ้าถูกแล้วตรวจถูกนะคะแต่ถ้าไม่ถูกให้นักเรียนแก้ไข ให้ถูกเหมือนกับของคุณครูเก่งมากค่ะนักเรียนคะสุดยอดเลยข้อที่สองค่ะ แอนแอน ชามาเสนอให้นำเงินไปทำอะไร และ สิ่งที่ชามาเสนอให้นำมารีไซเคิลคืออะไรบ้าง มีกี่คำถามเอ่ย แอนแอน สองคำถามค่ะคำถามที่หนึ่งชามาเสนอให้นำเงินไปทำอะไรคือคำถามที่หนึ่ง คำถามที่สอง และสิ่งที่ชามาเสนอให้นำมารีไซเคิลคืออะไรบ้างอยู่ในหนังสือเรามีนะคะถ้านักเรียนไม่แน่ใจมาดูคำตอบที่หนึ่งค่ะชามาเสนอให้นำเงินไปทำอะไร ตอบถูกไหมคะ ชามาเสนอให้นำเงินไปซื้ออุปกรณ์ให้โรงเรียนที่ขาดแคลนนักเรียนถูกไหมคะข้อนี้ถูกไหมเอ่ย ถูกใช่ไหมคะเพราะนักเรียนเก่งนะคะ นี่คือคำตอบที่ หนึ่ง เมื่อถามสองคำตอบก็ต้องตอบสองคำตอบคำตอบที่สองยังไม่ได้ตอบ และ สิ่งที่ชามานำเสนอให้มารีไซเคิลก็คือนำมา สามารถกลับนำมาใช้ใหม่นะคะก็คือ กระดาษขวดน้ำกระป๋องน้ำอัดลมนั่นเองใครตอบแบบนี้บ้างได้คะแนนนะคะเก่งมาก สุดยอด ข้อต่อไปค่ะ ทันไหมคะ ไม่ทันนักเรียนหยุดไว้นะคะ หยุดไว้แล้วก็ดูว่าถูกไหมแล้วก็แก้ตามคุณครูนะคะ ข้อที่สาม ครูและนักเรียน มีขั้นตอนในการทำงานให้ได้ตามวัตถุประสงค์อย่างไร เป็นคำถามที่ หนึ่งค่ะ มีถ้ามีคำว่าอย่างไรเขาเรียกประโยคคำถามนะคะ ครูและนักเรียนมีขั้นตอนในการทำงานให้ได้ตามวัตถุประสงค์อย่างไร และคำถามที่สองค่ะนักเรียน คำถามที่สองถามว่า และใครรับผิดชอบในเรื่องใดบ้าง นักเรียนต้องตอบตามที่เขาถามนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นจะไม่ได้คะแนนนะคะ เวลาตอบคำถามมันคือกระบวนการคิดค่ะ มาดูคำตอบค่ะ ครูและนักเรียนมีขั้นตอนในการทำงานอย่างไร ก็คือในทุกวันศุกร์ของเดือน ทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือน ให้ทุกคนนำขยะมาจากไหน จากบ้านนะคะ นี่คือขั้นตอนในการ ทำงานนะคะ ต่อมา และใครรับผิดชอบในเรื่องใดบ้าง ชามากับเพื่อนๆ รับผิดชอบในการ แยกขยะและประเภทของขยะ ครูสุมนาทำอะไร ติดต่อร้านค้าให้มารับซื้อของ เก่า มีหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งที่ชามาเพิ่มเติมเข้ามาคือ ชามามีหน้าที่อะไรคะ จดบันทึก ขยะการรับซื้อขยะของเพื่อนๆในทุกๆวันศุกร์สุดท้ายของเดือน นั่นคือหน้าที่ของชามา ทันหรือเปล่าคะ ถ้าตรงไหนคุณครูเขียนไม่ครบ นักเรียนสามารถเติมได้นอกเหนือจากคุณครูได้เลยนะคะ นักเรียนคนเก่งของครู ถ้าไม่แน่ใจให้เปิดหนังสือ ภาษาพาทีนะคะ ของเรามีทุกคนครูแจกให้เมื่อตอนเปิดเทอมนะคะ ข้อต่อไปข้อที่ สี่ เลขสี่นะคะ อ่านพร้อมกันนะคะ สาเหตุใดที่ทำให้ชามาคิดจะนำเงินส่วนรวมไปเป็นของตน นี่คือคำถามที่ ที่ ที่ ที่หนึ่งค่ะ สาเหตุใดที่ทำให้ชามาคิดจะนำเงินส่วนรวมไปเป็นของตน คำถามที่หนึ่ง คำถามที่สอง เขาทำอย่างไรที่ให้ได้เงินมาตามต้องการ เขาทำอย่างไรล่ะชามา เดี๋ยวรอดูเฉลยนะคะ นี่คือข้อที่สี่ มาดูข้อที่ห้าก่อนนะคะ เขียนสิ่งที่นักเรียนคิดว่าเป็นความคิดดีและความคิดไม่ดีของชามา ดีคือนางฟ้า ไม่ดีคือแม่มดนะคะ นางฟ้า แม่มด นางฟ้า แม่มด นางฟ้า นักเรียนอยากเป็นนางฟ้าหรือแม่มดคะ มาดูเฉลยของเรา ข้อที่สี่ ชามาเหตุใดชามาจึงคิดนำเงินส่วนรวมไปเป็นของตน ก็คือชามาอยากได้ อยากได้ อยากได้ตุ๊กตานะคะ เพราะชามาอยากได้ตุ๊กตา นี่แหละคือเหตุผลของเขา คือสาเหตุ แล้วเขาทำอย่างไรจึงจะได้ตุ๊กตา ชามาก็เลยทำอะไรคะ ยักยอกเงินของส่วนรวมจากการขายขยะมาเป็นของตนเองจำนวน สองร้อย บาท จำนวนไม่มาก แต่แม้แต่บาทเดียวเราต้องไม่นำของคนอื่นมาเป็นของตนเองนะคะ นี่คือข้อที่สี่ตอบถูกไหมเอ่ย ใครตอบถูก ใครตอบถูก <laughs> มาดูข้อที่ห้าค่ะ เขียนสิ่งที่นักเรียนคิดว่าความดีและความไม่ดีของชามา อันดับแรกนักเรียนลองเขียนความดีของตนเองก่อนดีไหมคะ ความดีกับความไม่ดีของตนเอง ความดีของนักเรียนตอนนี้คือ นักเรียนเข้ามาเฉลยแบบฝึกหัดกับคุณครู และดูคลิปทุกครั้งที่คุณครูสอน เนี่ย เยี่ยม เป็นนางฟ้าและเทวดานั่นเอง แต่ความคิดไม่ดีล่ะ อุ๊ย ไม่ต้องเข้าไปดูคลิปดีกว่า ลอกเพื่อน นั่นเลย เป็นพ่อมดหรือแม่มดนั่นเอง แต่เรามาดูชามาก่อนนะคะ ความคิดดีของชามาก็คือ เขายักยอกเงินไปสองร้อยใช่ไหมคะ แต่เขายังไม่ได้ไปซื้อตุ๊กตา เพราะเขาไม่สบายใจ คิดถึงคำพูดของคุณยายว่า ความดีนั้นทำยากมันจะมีอุปสรรค แต่ความชั่วคิดจะทำมันก็ทำง่าย เขาก็เลยไม่ทำ แล้วเขาก็กล้ายอมรับในสิ่งที่เขาทำนี่คือความดีของเขานะคะ กล้าทำกล้ารับนั่นเอง เป็นเหมือนชามานะคะ สิ่งที่ชามาคิดไม่ดี เป็นพ่อมดแม่มดก็คือ โกงคิดจะโกงเงินส่วนรวม เขาคิดนะคะ แต่เขายังไม่ได้โกง คือยังไม่ได้ไปซื้อ แต่เขาไปคืนก่อนดี ใครทำถูกบ้างคะ ทำถูกยกมือเลยนะคะ เก่งมากๆเลย ให้ไปเลย สิบดาว <laughs> ใครอยากได้ก็เอาไม้ไปสอยเอาบนท้องฟ้าค่ะ ข้อหกค่ะ อ่านโจทย์ไปพร้อมๆกับครูนะคะ พร้อมยัง ติ๊กตอก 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 นักเรียนเห็นด้วยกับการกระทำของชามา ที่นำเงินส่วนรวมไปเป็นของตนหรือไม่นี่คือคำถามที่ หนึ่ง แสดงว่ามันไม่ได้มีหนึ่งคำถามค่ะ มันต้องมีสองคำถาม คำถามที่สองคือเพราะเหตุ ใด เวลาเห็นสองแบบนี้ เวลานักเรียนทำนักเรียนพยายามขีดเส้นเหมือนครูนะคะ ว่ามันมีกี่คำถาม แล้วเวลานักเรียนตอบ นักเรียนจะตอบไม่ผิดเลย เพราะตอนนี้นักเรียนอาจจะดูของเพื่อนด้วย แต่เราจะต้องซื่อสัตย์ เพราะเราเรียนมาแล้วว่าชามาเป็นคนไม่ซื่อสัตย์ทำให้ชามาไม่สบายใจ และอีกเรื่องหนึ่งที่เราเรียนก็คือที่เรากำลังจะเรียนก็คือเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดไม้ นะคะ มาดูคำตอบค่ะ คำตอบที่หนึ่งเห็นด้วยไหมคะ ไหนใครตอบเห็นด้วย ใครตอบไม่เห็นด้วย เห็นด้วย <laughs> คำตอบต้องเป็น ไม่เห็นด้วยค่ะ เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ คำตอบแรกก็คือไม่เห็นด้วย นี่คือคำตอบที่หนึ่งค่ะ ในเมื่อถามสองข้อก็ต้องตอบ กี่ข้อ กี่ข้อ สองข้อ สองข้อ สองข้อนั่นเองนะคะ เพราะอะไรล่ะ เราถึงไม่ชอบ คำตอบตรงนี้นักเรียนสามารถตอบด้วยความรู้สึกของใคร ของตัวเองได้เลยนะคะ นักเรียนอาจจะตอบไม่ตอบเหมือนครูก็ได้ อันนี้คือความคิดของตนเองนะคะ คุณครูตอบว่าการโกงเงินส่วนรวมเป็นสิ่งที่ไม่ดี ถ้ามีคนจับได้จะทำให้อับอายและเป็นเด็กไม่ ดีนะคะ นี่คือคำตอบ ที่สอง ของข้อที่หก นักเรียนถูกไหมคะ ถ้าไม่ถูกก็แก้ไขให้ถูกต้องนะคะ เขียนด้วยลายมือที่สวยงาม แล้วนักเรียนตอบนักเรียนไม่ต้องวงกลมเหมือนครูแบบนี้นะคะ ข้อสุดท้ายของวันนี้ ข้อ เจ็ด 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 สะกดด้วยจอ เอ ดอ เจ็ด นะคะ เป็นสระที่มันจะหายไปเมื่อมันมี ตัวสะกดนั่นเอง เอาอ่านค่ะ ถ้านักเรียนต้องการได้ของเช่นเดียวกับชามา ยังไม่ใช่คำถามนะคะ ควรทำอย่างไร ควรทำอย่างไร จึงจะเป็นความคิดที่ดีและปฏิบัติได้จริง คือต้องเป็นความคิดที่ดีด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าไปขโมยเงินของคุณแม่ที่บ้าน ไม่ต้องไปขโมยของเพื่อน แต่ไปขโมยของคุณแม่ อุ้ยไม่ขโมยของคุณแม่ แต่ไปขโมยของคุณยาย <laughs> มันไม่ใช่ค่ะ อ่ะ เราจะทำอย่างไร นั่นไง เก็บเงินออม เก็บออมเงินจากค่าขนมของตนเองค่ะ สมมติวันนี้คุณแม่ให้ยี่สิบบาท นักเรียนก็กินขนมไปสิบบาท เหลือไว้อีกสิบบาทไปหย่อนกระปุก เก็บไปเรื่อยๆทุกๆวัน เราก็จะได้เงินมากขึ้น และเพียงพอที่เราจะไปซื้อของที่เราอยากได้นะคะ มีสลึงพึงประจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน ก็คือมีสลึงก็เก็บสลึง มีบาทก็เก็บบาทนะคะ เดี๋ยววันหนึ่งเราก็จะได้มากเอง ตรวจคำตอบหรือยังเอ่ย ถูกไหมคะ ถูกกี่ข้อ ถ้าไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ ให้เรียนทบทวนใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วแก้ไขข้อที่ถูกส่งคุณครู ส่งคุณครูตามเวลาที่เข้าเรียนในออนไลน์นะคะ นักเรียนอย่าไปส่งในวิชาอื่นนะคะ ถ้าสมมติว่าเรากำลังเรียนวิชาคณิตศาสตร์อยู่ ห้ามส่งงานวิชาภาษาไทยนะคะ เพราะมันจะสับสน ใครที่ยังทำไม่ถูกแก้ไขได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในวันถัดไป เราเรียนทุกวัน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ